ณตอนนี้เชื่อว่าแฟนบอลบุรีรัมย์หลายๆ คนคงจะคิดถึงแบ็กซ้ายขวาทีมชาติอินโด 2 คนนี้ หลังจากเกมเปิดหัวไทยลีกเลก 2 บุรีรัมย์บุกไปเสมอประจวบ SC ที่ผ่านมา แฟนบอลหลายคนไม่ค่อยพอใจกับฟอร์มของแบ็กซ้ายขวา อย่างกัปตันต้นนฤบดินทร์และโกพี่ศศลักษณ์ไหประโคน ที่ฟอร์มวันดีผีเข้าวันดีผีออกก็ว่าได้ วันนี้จะมาอัปเดตถึงอาการบาดเจ็บของแซนดี้วอลและเชนแพตตินามาสองแบ็กซ้ายขวาจากทีมชาติอินโดนีเซียของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ปัจจุบันนั้นทั้งสองคนกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ โดยทั้งคู่นั้นมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาทำให้ต้องช่วยทีมในช่วงท้ายเลกแรกที่ผ่านมา สำหรับแซนดี้ได้รับบาดเจ็บในเกมพบกับพลังการ์ด ส่วนเชนได้รับบาดเจ็บในเกมพบกับระยอง FC โดยล่าสุดทั้งคู่นั้นได้เริ่มกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมได้แล้ว คาดว่าคงอีกไม่นานก็คงจะสมบูรณ์กลับมาช่วยทีมในช่วงเลก 2 ได้ นอกจากนี้จากการลงคลิปของทางสโมสร training season ล่าสุด เรายังได้เห็นผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บอีกหลายๆ คน ที่เริ่มกลับมาฝึกซ้อมได้แล้ว ทั้งสุภชัยใจเด็ด และอิลฮานฟานดี โดยคาดว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด จะกลับมาช่วยทีมกรำศึกหนักในช่วงเลก 2 ได้เร็วๆนี้ เพราะมีทั้งฟุตบอลถ้วยภายในประเทศอีก 2 รายการ รวม ACL Elite และ Shopee Cup ที่จะพลาดไม่ได้แล้ว หวังอย่างยิ่งว่าเราจะได้ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บ หายกลับมาช่วยทีมได้อย่างเร็วที่สุดในเร็วๆนี้